พระบัวเฮียว พระบัวเฮียวกลับถึงกุฏิด้วยความอิ่มเอิบใจ ท่านจัดการล้างมือล้างเท้าให้สะอาดเรียบร้อย แล้วจึงสวดมนต์ทำวัตรเย็น พระวัดนี้จะลงโบสถ์สวดมนต์ทำวัตรเช้าเย็น และสวดปฏิโมกข์พร้อมกันก็เฉพาะในวันพระเท่านั้น และหากรูปใดทำผิดวินัยเล็กๆน้อยๆ ที่ไม่ใช่อาบัติขั้นปราชิก ก็จะปลงอาบัติกันในวันนี้ ส่วนวันอื่นๆที่ไม่ใช่วันธรรมสวนะ ต่างคนต่างปฏิบัติอยู่ในกุฏิของตน มีปัญหาหรือสงสัยในเรื่องใด เกี่ยวกับการปฏิบัติ ก็จะไปเรียนถามท่านเจ้าอาวาส พระมหาบุญมอบนาฬิกาปลุกขนาดเล็กให้พระบวชใหม่หนึ่งเรือน เอาไว้จับเวลาตอนแรกๆ ต้องอาศัยนาฬิกาปลุก แต่พอปฏิบัติไปนานๆ จิตมันรู้ได้เอง อย่างผมเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพึ่งนาฬิกา อยากปฏิบัติกี่ชั่วโมง อยากนอนกี่ชั่วโมงก็กำหนดจิตเอาไว้ เหมือนกับตั้งนาฬิกาปลุก พอถึงเวลากำหนดจิตจะบอกเอง มันก็แปลกนะคุณบัวเฮียว ตอนปฏิบัติใหม่ๆ ท่านพระครูก็บอกผมอย่างนี้ ตอนนั้นผมก็ไม่เชื่อ ผมมันคนหัวรั้น ไม่ยอมเชื่อใครง่ายๆ แต่ก็ชอบลองชอบพิสูจน์ และผมก็ได้พิสูจน์แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านสอนวิธีให้ใช้ด้วย พระบัวเฮียวตั้งเวลาไว้1 ชั่วโมง และจึงเริ่มต้นเดินจงกรม อาศัยที่ความจำดี จึงเดินได้ถูกต้องตามขั้นตอนทุกประการ ท่านเดินไปมาอยู่ในกุฏิซึ่งมีความยาวประมาณ3 เมตร ด้วยความเพลิดเพลินกระทั่งเสียงกริ่งนาฬิกาดังขึ้น กดปุ่มนาฬิกาให้หยุดคำราม แล้วตั้งใหม่ให้ปลุกตอน 4:00 หยิบเครื่องนอนซึ่งมีเสื่อหมอนกับผ้าห่ม มาจัดการปูที่นอนข้างๆพระมหาบุญ คลี่ผ้าออกคลุมกาย ด้วยอากาศเริ่มหนาวเย็น เพราะย่างเข้าสู่ฤดูเหมัน ปิดไฟแล้วก็เอนกายลง ใช้มือขวาวางบนท้อง สังเกตอาการพองยุบ พร้อมกับบริกรรม พองหนอ ยุบหนอ ตามที่พระอุปัชฌาย์สอน สักครู่ก็ไม่หลับไปโดยจับไม่ได้ว่า หลับไปตอนพองหรือว่าตอนยุบ เสียงกลิ่งนาฬิกาดังขึ้นเมื่อเวลา 4:00 พร้อมๆกับเสียงพระตีระฆัง ตามด้วยเสียงเห่าหอนของสุนัข ที่พากันหอนเห่าทุกครั้ง เมื่อได้ยินเสียงเง่งง่างของระฆัง ซึ่งดังก้องกระหึ่มไปทั่วบริเวณ พระบัวเหียวสะดุ้งตื่นแต่ยังงัวเงียเพราะหลับไม่เต็มอิ่ม อากาศตอนเช้ามืดหนาวเย็นน่าจะซุกกายอยู่ใต้ผ้าห่ม อันอบอุ่น ท่านจึงเอื้อมมือไปกดปุ่มนาฬิกาหมายจะนอนต่อ แต่เสียงที่ดังอยู่ริมหูทำให้ท่านหายง่วงเป็นปลิดทิ้ง บัวเหียว ถ้าเจ้าเกียจคร้าน เห็นแก่หลับนอนไม่รีบเร่งทำความเพียร เจ้าก็จะไม่สามารถแก้กรรมได้ เจ้าเดินมาถูกทางแล้ว ขอให้เดินต่อไปอย่าท้อถอย ตื่นขึ้นเดินจงกรมเดี๋ยวนี้ จำได้แม่นยำว่าเป็นเสียงลึกลับ ที่เคยได้ยินเมื่อปีที่แล้ว พระบวชใหม่รีบลุกล้างหน้าแปรงฟัน สวดมนต์ทำวัตรเช้า แล้วเดินจงกรม พระมหาบุญลุกออกมาไปปฏิบัติหน้าที่ หน้าพระอุโบสถ เพื่อเปิดโอกาสให้พระบัวเฮียวได้ปฏิบัติอย่างอิสระ ไก่ป่าที่ส่งเสียงขันประชันกับเสียงกาเว้ากาเว้า ของเจ้านกกาเหว่านั้นมิได้สร้างความรำคาญให้กับผู้บวชใหม่ เพราะท่านรู้จักกำหนดว่า ไก่ขันหนอ นกร้องหนอ เมื่อได้ยินเสียงสุนัขเห่า ท่านก็กำหนดว่า หมาเห่าหนอ เดินจงกรมได้สักครู่ก็รู้สึกว่าท้องร้องโครกคราก ด้วยไม่ชินกับการอดข้าวมื้อเย็น สักครู่เสียงปูดปูดปัดปาดก็ดังขึ้นเป็นระยะ คราวนี้พระใหม่ต้องใช้เวลาขบคิด ว่าจะกำหนดอย่างไร ก็ท่านพระครูสอนเพียงให้กำหนดยืน เดิน นั่ง นอน กิน ดื่ม ถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะ แต่ตอนผายลมท่านไม่ได้บอกไว้ ภิกษุคนซื่อก็เลยกำหนดเอาเองว่า ตดหนอ แล้วก็มีอันต้องกำหนดอย่างนี้บ่อยครั้ง ท่านไม่เข้าใจระบบการทำงานของร่างกาย ว่าเมื่อไม่มีอาหารอยู่ในกระเพาะ ลมที่อัดอยู่ในช่องท้องจะปั่นป่วน แล้วก็หาทางระบายออก อาการเช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับพระบัวเหียวเท่านั้น ผู้เริ่มปฏิบัติกรรมฐานทุกคน ไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ ไม่ว่าจะเป็นบุรุษหรือสตรี เด็กหรือผู้ใหญ่ ย่อมมีอาการแบบเดียวกันนี้ แท้จริงมันเป็นเพียงปรากฏการณ์ของสภาวะธรรมเท่านั้น เดินจงกรมเสร็จท่านก็เอนกายลงนอน เอามือขวาวางบนท้อง ครั้งนี้ท่านลงหนอไม่ทัน จึงได้แต่พองยุบ พองยุบเท่านั้น เวลา6 นาฬิกา พระบัวเหียวออกบิณฑบาตกับพระอีก4 รูป มีพระมหาบุญนำหน้า ส่วนท่านเดินหลังสุดท้าย เพราะเพิ่งบวช ท่านพระครูไม่ให้พระในวัดนี้ไปบิณฑบาตทางเดียวกันเกิน5 รูป และให้แบ่งแยกกันไปเป็นสายๆ จะได้โปรดสัตว์ได้ทั่วถึง กลับจากบิณฑบาต จึงไปฉันรวมกันที่หอฉัน ยกเว้นท่านพระครู ซึ่งจะบิณฑบาตเดียว และกลับมาฉันตามลำพังที่กุฏิของท่าน แต่ถ้าเป็นวันพระ หรือในโอกาสพิเศษก็จะมีคนมาทำบุญเลี้ยงเพล ท่านก็จะให้ไปฉันที่ศาลาการประเรียนพร้อมภิกษุอื่นๆ และในวันนั้นท่านก็ฉัน2 มื้อ เพื่อไม่ให้ญาติโยมเขาเสียความตั้งใจ ท่านรู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาว ไม่เคร่งครัดรัดตัวจนเกินไป แต่ก็ไม่ให้ผิดวินัยของสงฆ์ เมื่อฉันเสร็จ พวกลูกศิษย์ก็จะแบ่งอาหารเก็บไว้ถวายเพลส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งพวกเขาก็ตั้งวงรับประทานกัน วันใดมีอาหารไม่พอ ทางโรงครัวก็จะทำขึ้นมาเสริม งานหนักที่สุดเห็นจะได้แก่ งานโรงครัว เพราะมีคนมาเข้ากรรมฐานแทบไม่เว้นแต่ละวัน บางครั้งก็มากันเป็นคณะคราวละ100-200ท่านพระครูก็ต้อนรับขับสู้อย่างดี ทั้งเรื่องที่พัก และอาหาร เท่าที่จะสามารถอำนวยความสะดวกให้ได้ ผู้ที่มาวัดต่างก็พากันประทับใจในอัธยาศัยไมตรีของท่าน ไม่มีใครที่มาวัดนี้แล้ว จะไม่อยากมาอีก พระบัวเหียวกลับไปที่กุฏิของท่าน เดินจงกรมให้อาหารย่อยแล้ว จึงสรงน้ำทำความสะอาดร่างกาย หลังจากนั้นก็ไปหาท่านพระครู เพื่อให้ท่านสอบอารมณ์ และก็สอบวิธีนั่งสมาธิ เป็นยังไง เมื่อคืนนอนหลับสบายไหม ท่านพระครูถาม หลังจากที่พระใหม่ทำความเคารพ แล้วก็นั่งในที่อันสมควรแล้ว สบายครับ พระบัวเหียวตอบ แต่ไม่ได้เล่าเรื่องลึกลับ ให้ท่านฟัง ด้วยเกรงว่าจะถูกดุว่าเกียจคร้าน หลับไปตอนยุบหรือว่าตอนพองล่ะ จะจับไม่ได้ครับ ผู้บวชใหม่สารภาพ คิดว่าคงจะถูกพระอุปัชฌาย์ดุ แต่ท่านกลับพูดว่า เอาละ ยังจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร คืนนี้ค่อยลองอีกที ภิกษุวัยใกล้30ค่อยโล่งอก แถมยังแอบล้อเลียนท่านในใจว่า ฮั่นแน่ หลวงพ่อพูดเอาละอีกแล้ว สงสัยท่านคงใช้คำนี้วันละหลายร้อยหน พระใหม่ไม่รู้ตัวดอกว่า ถูกผู้อาวุโสอ่านใจอยู่เงียบๆเป็นศิษย์อย่าหัดล้อเลียนครูบาอาจารย์ ท่านพระครูกล่าวเสียงเรียบ แต่พระบัวเหียวถึงกับสะดุ้ง ทำไมหลวงพ่อรู้ล่ะครับ ถามเสียงอ่อย ก็ทำไมฉันจะไม่รู้เล่า ท่านย้อนถาม พระบวชใหม่ อดคิดไม่ได้ว่า ท่านพระครูนี่ยังกับเป็นผู้วิเศษ สงสัยคงเป็นพระอรหันต์ ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษอะไรหรอก แล้วก็ไม่ได้เป็นพระอรหันต์ด้วย ถ้าจะเป็นก็คงได้แค่พระอรเห ท่านพูดยิ้มยิ้ม คนเป็นศิษย์ยิ่งพิศวงงงงวยหนักขึ้น ไม่รู้ว่าท่านอ่านใจผู้อื่นได้อย่างไร อย่าเพิ่งไปสงสัยว่าทำไมฉันถึงทำได้ ถ้าเธอปฏิบัติเคร่งครัดไม่ช้าก็ต้องทำได้เหมือนกัน ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไร ฟังพระอุปัชฌาย์พูดแล้วพระบวชใหม่ได้กำลังใจขึ้นอีกเป็นกอง และคิดว่าจะทำให้ดีที่สุด เอาละ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า เธอจับพองยุบได้ชัดหรือยัง พองชัดครับ แต่ยุบยังไม่ค่อยชัด แล้วก็ลงหนอไม่ค่อยทัน บางทีเลยได้แค่พองยุบพองยุบ ต้องพยายามลงหนอให้ได้ เอาละ ถ้าจิตไวขึ้นก็จะได้เอง ไม่ต้องไปเครียดกับมันมาก แต่เรื่องกำหนดนั่นน่ะ เธอยังทำไม่ถูกนะ เอาละ ฉันจะอธิบายสติปัฏฐาน4ให้เธอฟังอย่างคร่าวๆ สติปัฏฐาน แปลว่าที่ตั้งของสติ หมายถึงการตั้งสติกำหนดพิจารณากาย เวทนาจิต ธรรม วันนี้อยากจะเอากายก่อน การตั้งสติกำหนดพิจารณากาย หรือพิจารณาเห็นกายในกาย ที่เรียกเป็นภาษาธรรมะว่า กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือการใช้สติตามรู้กาย ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหว การหายใจเข้าออก เดินยืน นั่ง นอน ถ่ายอุจจาระปัสสาวะ อย่างที่ฉันเกริ่นไว้เมื่อคราวที่แล้ว คำว่ากายในที่นี้หมายถึงร่างกายของเราเท่านั้น นอกเหนือจากนี้ไม่ต้องสนใจ เพราะฉะนั้นที่เธอกำหนดว่าไก่ขันหนอ หมาเห่าหนอ นั้นใช้ไม่ได้เพราะมันไม่ได้เป็นกายานุปัสสนา พระบัวเฮียวแปลกใจเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว พระบัวเฮียวแปลกใจเป็นครั้งที่เท่าไหร่ของเช้านี้ก็นับไม่ถ้วนเสียแล้ว ท่านพระครูมีอะไรให้ท่านพิศวงหลงไหล และท้าทายต่อการพิสูจน์ ทดลองไปเสียทุกเรื่อง พลันพระบวชใหม่ก็นึกถึงคำบริกรรมของท่านตอนผายลม นึกหวั่นหวาดในใจว่า ท่านจะรู้หรือไม่หนอ ก็พอดีท่านพูดขึ้นว่า ทำไมจะไม่รู้ นั่นก็ไม่ถูกอีกเหมือนกัน ไม่มีใครเขาบริกรรมพิลึกพิลั่นอย่างเธอหรอก พระใหม่รู้สึกอายเป็นกำลัง จึงโอดครวญว่า โทษหลวงพ่อครับ ก็ผมบริกรรมในใจแท้ๆทำไมหลวงพ่อถึงได้ยินล่ะครับ อีกอย่างผมก็ทำอยู่ที่กุฏิของผมโน่น ฉันก็กำหนดเห็นหนอน่ะสิ จำไว้นะบัวเฮียวเห็นหนอนี่น่ะมีค่าหลายล้าน อย่าไปคิดว่าหนอหนอแหนแหนเป็นเรื่องเหลวไหล ถ้าเธอฝึกสติดีจนถึงขั้นแล้ว เธอจะใช้เห็นหนอให้เกิดประโยชน์ได้อย่างมหาศาลทีเดียว ใช้ดูเลขหวยได้ไหมครับหลวงพ่อ ได้ แต่เขาไม่ทำกัน เพราะการปฏิบัติธรรมเป็นไปเพื่อละกิเลส คือโลภะโทสะโมหะ แต่ถ้าเธอเอาไปใช้ในทางนั้น มันก็เป็นการเพิ่มกิเลส ผิดจุดประสงค์ที่แท้จริงของการปฏิบัติ ครับ ผมเข้าใจแล้ว หลวงพ่อกรุณาอธิบายกายาสนาต่อเถอะครับ กายานุปัสสนาต้องเรียกให้ถูก เวลาไปสอนคนอื่นจะได้ไม่เลอะเลือนเลื่อนเปื้อน ครับ กายานุปัสสนา ผู้เป็นศิษย์ทวนคำ นั่นแหละถูกต้อง เอาละ ก่อนจะเข้าใจกายานุปัสสนา จะต้องเข้าใจอายตนะเสียก่อน อายตนะแปลว่า สิ่งที่เชื่อมต่อกันให้เกิดความรู้ แบ่งเป็นอายตนะภายในหก ได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อายตนะภายในทำหน้าที่เป็นตัวรู้ ส่วนอายตนะภายนอกเป็นสิ่งที่ถูกรู้ ได้แก่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ แล้วก็ธรรมารมณ์ สิ่งที่ตาเห็นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เราเรียกว่ารูป ตาจึงคู่กับรูป หูคู่กับเสียง จมูกคู่กับกลิ่น ไหนลองบอกซิว่าลิ้นคู่กับอะไร อาหารที่กินเข้าไปครับ ตอบอย่างภาคภูมิได้คิดว่าคำตอบนั้นถูกต้องแล้ว ผิด ตอบใหม่อีกทีสิ ลิ้นคู่กับฟันครับ คราวนี้ไม่ค่อยมั่นใจนัก ผิดอีก ไหนลองอีกทีไหม ไม่แล้วครับ เอาละ ถ้าอย่างนั้น เวลาเรากินอาหารแล้วรู้ว่าเผ็ด หวาน มัน เค็ม เราเรียกว่าอะไร เรียกว่าแซ่บครับ ท่านพระครูรู้สึกอ่อนใจ จึงเฉลยให้ฟัง จะได้สิ้นเรื่องสิ้นราว เขาเรียกว่ารส จำไว้ ส่วนสิ่งที่มากระทบกายเราเรียกว่าโผฏฐัพพะ เช่นเย็นร้อนอ่อนแข็ง และสิ่งที่มากระทบใจ เรียกว่าธรรมารมณ์ เช่นดีใจเสียใจทุกข์ใจ จำได้หรือยังล่ะ เอาละไหนลองทบทวนสิ อายตนะภายนอกมีอะไรบ้าง ตาหูจมูกลิ้นกายใจครับ อ๋อ ตาเธอ หูเธอ ลอยอยู่ข้างนอกว่างั้นเถอะ ไหนตอบใหม่สิ เอาให้แน่ๆ รูปรสกลิ่นเสียง โผฏฐัพพะกามารมณ์ครับ รูปรสกลิ่นเสียง โผฏฐัพพะ และกามารมณ์ครับ ธรรมารมณ์เว้ย ไม่ใช่กามารมณ์ คนละเรื่องเลย คนสอนบ่นอุบ และเผลอพูดคำว่าเว้ยออกมา เอาละเอาละ ทีนี้อายตนะภายในก็รู้แล้วนะสิ ต่อไปจะได้กำหนดให้ถูกต้อง หลวงพ่อครับ กำหนดบริกรรมเนี่ยเหมือนกันไหมครับ เหมือนกัน จะใช้คำว่ากำหนดก็ได้ หรือว่าจะใช้บริกรรมก็ได้ ทีนี้เมื่อเธอได้ยินเสียงไก่ขัน สุนัขเห่า หรือว่าเสียงอะไรก็แล้วแต่ที่รับรู้โดยหู ให้เธอกำหนดว่า ได้ยินหนอ เท่านั้น ไม่ต้องไปใส่ใจ ไม่ต้องไปวิจัยว่ามันเป็นเสียงอะไร ตาเห็นอะไรก็ตาม ให้กำหนดว่าเห็นหนอ แล้วก็จบกัน เวลาผายลม ถ้ามันจะดังก็กำหนดว่า ได้ยินหนอ ถ้ามันไม่ดังก็กำหนด รู้หนอ คือเอาใจไปรู้มัน เอาล่ะทีนี้ถ้ามันมีกลิ่นด้วยเธอจะกำหนดว่าอย่างไร พระใหม่ถูกทดสอบอีก ถ้าเป็นของตัวผมเองผมก็บอกว่าหอมหนอถ้าเป็นของคนอื่นก็เหม็นหนอครับ คราวนี้ท่านพระครูหัวเราะชอบใจ เออเข้าทีดีเนี่ย เข้าใจตอบ คนตอบก็เลยหน้าบานได้คิดว่าถูกต้องดีแล้ว จริงๆนะบัวเฮียว คนอย่างเธอเนี่ยจะว่าสอนง่ายก็ไม่ใช่ ครั้นจะว่าสอนยากก็ไม่ใช่อีก ยังไม่ทันที่ท่านจะพูดต่อ พระบัวเหียวก็ขัดขึ้นว่า จะว่าสอนง่ายก็ใช่ จะว่าสอนยากก็ใช่ต่างหากละครับ เอาละเอาละ นี่บอกตามตรงนะบัวเหียว ฉันไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย เธอโง่หรือเธอฉลาดกันแน่ จะว่าโง่ก็ใช่ จะว่าฉลาดก็ใช่อย่างนั้นหรือเปล่าครับ ก็ทำนองนั่นแหละเอาละเอาเป็นว่าฉันคิดว่าเธอฉลาดก็แล้วกัน ขอให้ฉลาดอย่างนี้ตลอดไปนะ ท่านตั้งใจประชด สมพรปากครับ พูดพร้อมกับยกมือขึ้นสาธุ ท่านพระครูคร้านที่จะต่อปากต่อคำ จึงวกกลับมาเข้าเรื่องเดิม เอาละ เมื่อเธอเข้าใจอายตนะภายใน ภายนอก แล้วทีนี้เวลาปฏิบัติได้กำหนดได้ถูกต้อง จำไว้ว่าอย่าไปปรุงแต่งให้กำหนดรู้เฉยๆทำไมถึงปรุงแต่งไม่ได้ล่ะครับหลวงพ่อ ก็ถ้าปรุงแต่งมันก็เป็นกิเลสนะสิ อย่างเช่นที่เธอกำหนดว่าหอมหนอ มันเป็นโลภะ เหม็นหนอมันเป็นโทสะ ถ้าทำเฉยๆไม่กำหนดรู้ มันก็เป็นโมหะ ดังนั้น ถ้าจะให้ถูกต้องก็ต้องกำหนดว่า ได้กลิ่นหนอ โดยไม่ไปปรุงแต่งว่ามันจะหอมหรือว่าจะเหม็นเข้าใจหรือยังล่ะ เข้าใจแล้วครับ ดีแล้วเอาล่ะ ทีนี้บอกสิว่า ถ้าได้ยินเสียงนกร้อง จะกำหนดว่าอย่างไร ได้ยินหนอครับ ทำไมไม่กำหนดว่านกร้องหนอล่ะ เพราะถ้ากำหนดอย่างนั้น มันก็ไม่เป็นกายานุปัสสนา มันอยู่นอกกายของเรา เราต้องกำหนดรู้เฉพาะที่อยู่ในกาย ดีมากดีมากเอาละ ทีนี้ก็ฝึกนั่งสมาธิได้แล้ว จงจำไว้ว่า เมื่อเดินจงกรมเสร็จต้องนั่งสมาธิทันที ไม่ใช่ไปทำอย่างอื่นเสียก่อนแล้วจึงค่อยมานั่ง ต้องทำให้มันติดต่อกันจะได้รักษาอารมณ์กรรมฐานเอาไว้ ไม่ให้รั่วไหลไปทางอื่น วิธีก็กำหนดนั่งหนอก่อนแล้วค่อยๆนั่งลงไป การนั่งสมาธิมี3แบบ คือนั่งสมาธิชั้นเดียว นั่งอย่างนี้ งอเข่า ขาซ้ายขาขวาวางบนพื้น ถ้าสมาธิ2ชั้นก็ยกขาขวาทับข้างบนขาซ้าย ถ้า3ชั้น หรือเรียกว่าสมาธิเพชรก็ยกขาซ้ายทับขาขวา แล้วจึงเอาขาขวาทับขาซ้ายอีกทีหนึ่ง และท่านจึงสาธิตวิธีนั่งสมาธิทั้ง3แบบให้พระบัวเฮียวดู พระใหม่ทำตามได้2แบบแรก และพยายามจะทำแบบที่3แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะรู้สึกมันเหมือนขาจะหัก ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำประเดี๋ยวขาแข้งหักไปจะยุ่งกันใหญ่ ปฏิบัตินานๆเข้าก็ทำได้เองเอาละ วันนี้นั่ง2ชั้นไปก่อน นั่น อย่างนั้นถูกแล้ว เอาละทีนี้ก็เอามือวางบนหน้าตัก ให้มือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่นค่อยๆหลับตาลง ช้าๆ หายใจลึกๆเอาสติไปไว้ที่หน้าท้องเหนือสะดือขึ้นมาประมาณ2 นิ้ว รู้สึกหรือยังว่าท้องมันพองแล้วก็ยุบ รู้แล้วครับ มันพองก่อนหรือว่ายุบก่อน พองก่อนครับ นั่นล่ะถูกต้องแล้ว เพราะคนที่บอกว่ายุบก่อนแสดงว่ายังจับไม่ได้ โดยธรรมชาติแล้ว เราจะจับพองได้ก่อนยุบหนอ จึงให้บริกรรมว่าพองหนอยุบหนอ คนที่บริกรรมว่ายุบหนอพองหนอ แสดงว่ารู้ไม่จริง เอาละต่อไปนี้ลองนั่งดูสัก30 นาที อย่าไปคิดเรื่องอื่น พยายามให้สติจับอยู่ที่พองยุบ ตลอดเวลา ได้ยินเสียงได้กลิ่นอะไรก็กำหนดไปตามจริง ต้องกำหนดให้ทันปัจจุบันด้วย แล้วอย่าไปปรุงแต่งเอาล่ะ นั่งไปครบกำหนดเวลาแล้วฉันจะบอกเอง